มาเด้อ มากินนำกัน <laughs> นี่เนาะ เขาก็อากาศดีดี อากาศกำลังครึ้ม ฝนสิตก กุ้ง โอ้ย หมึกไข่อะ เวลาย่าง สบายดี สบายดี กราบทักทายสบายดีเนาะ สวัสดีนำเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินย่างกุ้งเนาะ อันนี้บ่าวไทยกำลังสิย่างกุ้งกับหมึกเนาะ กะโดนๆ กินเทื่อ คันกินบ่อยๆ หลายกะจนตายเนาะ <laughs> แฮ่งช่วงนี้เฮาแฮ่งบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการกันอยู่เนาะ โดนๆ กินเทื่อหลาย ในรอบหลายเดือน <laughs> เนาะ โอเคเนาะ สิพาไปเบิ่ง กินกำลังหอมห่อยๆ เลย ไอ้เต้ากำลังย่างอยู่เนาะ อันนี้ก็น้ำจิ้มรสเด็ดเฮา ซีฟู้ด มีผัก มีหมากแตงโมพร้อม พามาเบิ่ง กำลังหอมห่อยๆ เลย
สวัสดีครับ
เนาะ นี่เฮาก็สิ
ย่างกุ้งย่างหมึก
ย่างอยู่ลานจอดรถ <laughs> ต่างย่างกุ้งอยู่ลานจอดรถเนาะ เพราะว่าคันย่างอยู่ในบ้านมันสิ
บ่เห็น มืด
มันสิมืดแล้วก็ควัน มันสิควันเนาะ ก็เลยมาย่างอยู่ลานจอดรถ แล้วก็อยู่หม่องนี่แหละ
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเฮาเนาะ
มา มาแซ่บๆ นำกันเด้อ
ใช่ปะ นี่เนาะ เฮากำลังย่างอยู่ โดนๆ กินเทื่อเนาะ
กุ้งสุกแล้ว จาน
อาจารย์ใส่กุ้งก่อน กุ้งไหม้โพดก็บ่ดีเลย เอาคีบแหม เอาคีบไปเทื่อละตัว โอ้ย คือย่างกุ้งไหม้เนาะ บัดทีนี้ กูอยาก
ไฟแฮง ไฟแฮง
ไฟแฮงโพด หมึกกับสุกแล้ว
หมึกก็สุกแล้วมั้งเนาะ
สุกแล้ว
สุกหลายมันหยาบ
เนาะ เฮาสิมาย่างอยู่ลานจอดรถ มันจั่งบ่ควันใส่บ้านใส่ห้องเฮาเนาะ เพราะว่า โอ้ย โอเค อู้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ เอาจานใส่
หมึกไข่พร้อมเลยหมึก อยากได้เสียงไก่จักหน่อยเด้อ
ขอโทษขออภัยนำเสียงรอบข้างเนาะ อยู่นำไก่นำกา <laughs> กุ้งซื้อมาจากตลาดเนาะ อยากซิมก่อน ซิมก่อน อยากจะซิมหัวหมึกกับน้ำจิ้ม
ซิมจักหน่อยเหมือนกันนะ ซิมเด้อเบิ่งเด้อ ซิม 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 โอ้ แซ่บแซ่บ
โดนๆ กินเทื่อเพิ่นว่า อื้อหือ แน่ ปลาหมึกไข่นะ แต่ว่าเป็นหยังมันคือเละเหรอ เวลาเฮาย่าง อื้อหือ
แซ่บแซ่บ เอาฮะ
เฮ้ย สิลองซิมเบิ่งเนาะ น้ำจิ้มไหม อื้อหือ น้ำจิ้มคือรสจัดจ้านแท้วะ กุ้งก็อยากกินเบิดเปลือกพุ้นแหละ <laughs> มันหอม แกะเปลือกออกก่อนหน่อยหนึ่ง
แตงโมหวานๆ พร้อม แตงโมธัญญาเด่น
โดนๆ กินเทื่อเด้อ กินดูๆ ก็บ่ไหวเนาะ อื้อหือ มึงนะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ มาเด้อ มากินนำกัน <laughs> เนาะ เขาก็อากาศดีดี อากาศกำลังครึ้ม ฝนสิตก วันนี้เขาก็สิมาย่างกุ้งย่างหมึก สู่พ่อกับแม่กินนำเนาะ มื้อนี้ได้โอกาสเนาะพ่อกับแม่เพิ่นหยุดนะพ่อกับแม่เลาก็หยุดเนาะหยุดก็เลย ได้โอกาสนะเพราะว่าเราอยู่กันครบก็อยากให้เพิ่นได้กินนำก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นได้กินนำปกติก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอกเนาะนอกจากสิว่ามันสิเป็นมื้อที่เราอยู่กันครบหรือว่า วันสำคัญ อิหยังแหน่มื้อนี้ก็บ่แม่นมื้อสำคัญอิหยังดอกจ้ะก็แค่อยู่กันครบ
คิดอยากกิน
เนาะคิดอยากกิน <laughs> อุ๊ยร้อนแมงวันก็นี่แล้วหนูเล็กย่างแล้วบ่นี่หนูเล็กย่างงามกว่าไอ้เต้าอีกเห็นบ่พู้นน่ะไอ้เต้าย่างใหม่ได้แล้วบ่ฮึไอ้เต้า
อีกจักหน่อยก็ได้
อีกจักหน่อยบ่กุ้งเอ๊ยหมึกไข่อะเวลาย่างอะมันก็สิมีไข่นำซิมอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ซิมอีกแล้วท่านผู้ชม
ย้านเบิดก่อนพ่อกับแม่อยู่นี่
<laughs> โอเคจั่งค่อยมาหัวมันหลุดออกจากกันไหม
อืม
มันเป็นหยังฮึ
บ่รู้คือกัน บ่แม่น บ่ได้ชำนาญปานนั้น อยู่ขอนแก่นบ่มีทะเล
แม่นซะบ่โอ๊ยน้ำปลาหมึกอุ้ย ตัวนี้น่ะไข่ทะลักเลยข้างใน
โอ้
หอม <laughs> ไข่ทะลักเลยจ้ะท่านผู้ชมนี่มื้อนี้หนูเล็กก็สิมาย่างกุ้งแล้วบัดนี้โอเคอุ๊ยร้อนอะขนาดบ่มีแดดยังร้อนร้อนเตาร้อนเตาไฟแรงไฟแรงอย่าย่างไหม้เด้อ
ซิมแตงโม
หวานบ่แตงโมหนูเล็กบ่ทันชิมเบิ่งช่วงที่หนูเล็กไปลาวนั่นก็ซื้อไปให้พ่อกับแม่กินนำเนาะแตงโมหวานดี ช่วงที่หนูเล็กไปลาวหนูเล็กก็อัดถังน้ำแข็งไปหน่อยเต่า
อืม
บักหลายโลเลย
ใส่กล่องโฟม
ใส่กล่องโฟมไปเพราะว่า กะ เวลาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาจั่งซี้เนาะเลยก็ซื้อไปให้เพิ่นกินนำ อัดกล่องโฟมไปให้พ่อกับแม่ ก็พ่อ เพิ่นมักกินนะพ่อเพิ่นมักกินหอยแครงเลยก็ซื้อกุ้งแหน่หมึกแหน่หอยแครงแหน่ แต่ว่าหนูเลยบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งเนาะ <laughs> ช่วงนั้น อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พอแล้ว
โอเค
เนี่ยมันสิไหม้ก่อน
นี่เนาะ
อุ้ยฝูงบินต่ำคือพ่อใหญ่แล้ว
ฝูงบินต่ำคือบ่าวเฒ่าว่า
เออเว้าเท้าว่าฝูงบินต่ำ เดี๋ยวเราย่างสุกแล้วเราจั่งสิเอิ้นพ่อกับแม่มากินทีเดียวเนาะตอนนี้เรามีหน้าที่ย่างก็ย่างไปเนาะ อากาศตอนนี้ก็สิครึ้มๆจักหน่อยเนาะแต่ก็ร้อนอะร้อนอ้าวอะคันแม่นบ้านเราก็คือดอกกระเจียวสิออกมั้งปานนี้เนาะหน่อไม้ดอกกระเจียวเนาะ หนูเล็กก็อยากเมืออยากเมือ อยากเมือแรงในช่วงที่โอกาสเราบ่ได้เฮ็ดงานแต่ก็บ่ได้เมือบ้านเพราะว่าช่วงที่ด่านเพิ่นปิดเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ ของหนูเล็ก ช่วงที่ด่านเพิ่นปิดน่ะหนูเล็กก็บ่ได้กลับบอกแม่ว่าเอ้ยแม่ก็บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้กลับบ้านแม่ก็ว่า บัดมาก็มาคราวเดียวแล้วว่ะ <laughs> บัดช่วงที่บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่มาหาแม่อยากเมืออยู่ก็เลยว่าเมือบ่ได้ ช่วงนี้ด่านเขาปิดเดะ คันแม่นเมือก็บ่ได้มาบ่รู้มื้อใดสิมาเนาะ เออ <laughs> มาหน้าที่ย่างก็ย่างไปเด้อ หน้าที่สิกินก็คือนั่งท่ากิน
มาเด้อ มาเด้อ
อื้อฮือ
หมึก หมึกกล้วย หมึกหอม กุ้ง
เนาะ อะ
อ่ะ กินเดี๋ยวเลย ซิมส่งท้ายจักหน่อย
สิบส่งท้ายแล้วเพิ่นว่า โอ้ยไล่แหน่อีพ่อเอ้ย แมงวันเจ้า
อ่ะ คำใหญ่ๆเลยนี่
อ่ะ โอเคแซ่บบ่ตัวบักใหญ่ โอเคเนาะ จบคลิปแม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> สบายดีเนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้หนูเล็กนำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปเนาะ กะ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ โอเคสบายดี มาเด้อบัดนี้ย่างเรียบร้อยกะ เฮ็ดสู่พ่อกับแม่กินเนาะ <laughs> มื้อนี้เรามีกองข้าวนำ พอดีพ่อกับแม่มากินนำ <laughs> เนาะ กินพร้อมหน้าพร้อมตากันมื้อนี้เรา เนาะมื้อนี้แม่กับพ่อเพิ่นหยุดเนาะเราก็เลย ได้โอกาส ซื้อมากิน นำกัน ของ แซ่บบ่พ่อ <laughs> นี่พ่อกับแม่แฝดเนาะ ก็อยู่นำกันอยู่นำกรุงเทพแม่นเนาะ ก็หลายคนถามเขามาว่าหนูเล็กบ่ได้ ไปบ้าน แฟนบ่เพิ่นว่าก็พ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่นี่เนาะโดนๆไปเทื่อ ปีละเทื่อส่วนหลายไปลาวหลายกว่าเนาะ มาเด้อโอเคเนาะ